เหรียญแบบนี้ขายได้หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆ รีวิวเหรียญให้ดูนะครับ เผื่อว่ามือใหม่จะได้นำข้อมูลไปศึกษานำไปค้นหานะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้แล้วก็นักสะสมต้องการนะครับ พอดีผมมีตัวอย่างอยู่ประมาณห้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมอ่ะเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวเผื่อบางเหรียญมีการขายออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไม่มีตัวอย่างมารีวิวให้ดูนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูบางส่วนก่อนนะครับ ในคลิปนี้ เหรียญในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญผิดพลาดจากการผลิตหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญล่าสุดเลยที่เพิ่งได้มานะครับ เหรียญล่าสุดนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพสวยๆ ไม่ชำรุดไม่แบบไม่สึกนะครับ เนี่ยตรงนี้ขาแว่นสึกไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพโอเคนะครับ ก็ซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็เป็นเหรียญที่คุ้นเคยเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้ก็พระเศียรตรงเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับปีสามแปด เหรียญปกติทั่วไป เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นพระเศียรกลับ แบบนี้นะครับ ก็คือปกตินะครับ แต่ว่าสองตัวอย่างแรกที่ผมให้ดูนะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้ขายได้นะครับ ค่อนข้างจะหายากกว่าเหรียญปกตินะครับ แต่ก็มีการพบเจอกันจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ส่งมาขายทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ส่งมาขายนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ เช่นเดียวกันหมดเลยนะครับ คลิปนี้ผมนำเหรียญ พระเศียรตรงมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่ามีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายได้จริงๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรวงข้าวนะครับห้าสิบสตางค์รวงข้าว มีบางคนบางท่านนะครับ อาจจะไม่ได้ดูคลิป หรือว่าดูคลิปไม่เข้าใจนะครับ ส่งแบบเนี้ยมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็เป็นแบบปกตินะครับ ก็คือเป็นแบบแบบพระเศียรกลับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับผมผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ให้ดูกัน เป็นตัวอย่างนะครับว่าเหรียญนะมันพบเจอกันจริงๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีห้าสองนี่นะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ขายได้นะครับ เป็นเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <coughs> อันนี้เหรียญห้าบาทนะครับ อ่า มีการพบเจอจริงๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบมาหลอกหาเหรียญแบบมาหลอกรับซื้อเหรียญที่ไม่มีอยู่จริงไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือส่งมาขายทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรตรง <coughs> อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ห้าสิบสตางค์ลงข้าว พระเศียรตรงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทปีสามแปดนะครับ อ่า นี่ก็พระเศียรตรงนะครับ <coughs> เหรียญล่าสุดที่ส่งมาขายนะครับ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เป็นพระเศียรตรงนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงขายได้ทุกปีพศ ยกเว้นนะครับ มียกเว้นปีพศเดียวก็คือรุ่นนี้นะครับ เหรียญกาญจนาปีสามเก้านะครับ รุ่นนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงปกติทุกเหรียญนะครับ แทบทุกเหรียญเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นพระเศียรตรงหมดสำหรับ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบ บาท กาญจนาภิเษกนะครับ ยกเว้น แค่บางเหรียญนะครับ ที่ขายได้ก็คือจะต้องเป็นลักษณะของพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผม ไม่แน่ใจว่ามีตัวอย่างหรือเปล่านะครับ กาญจนาต้องพระเศียรกลับนะครับ <coughs> พอดีผมไม่ไม่ไม่ได้เตรียมตัวอย่างไว้นะครับ ก็ แบบเนี้ยถ้าเกิดว่ารุ่นเนี้ย คือเป็นเป็นเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ไม่ได้รับนะครับ จะต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะขายได้นะครับ อันนี้ก็คือคลิปไม่ยาวมากนะครับ มาแนะนำข้อมูลนะครับ แล้วก็ มารีวิวเหรียญจริงๆที่มีการส่งมาขายนะครับ ใครมีแบบนี้ขายได้นะครับ อยากให้ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบบอกว่ามีครับมีค่ะซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ดูคลิปให้เข้าใจก่อน แล้วก็ไปเช็คเหรียญของตัวเองก่อนว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีก็ส่งส่งเป็นคลิปสั้นๆมานะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญในกลุ่มเนี้ยส่งเป็นคลิปแบบนี้มาก็ได้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ หมุนมาให้ผมดู ผมจะได้รู้ว่าเป็นพระเศียรตรงหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆส่งมาเป็นภาพนิ่งนะครับ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ อาจจะมองไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นพระเศียรตรงหรือเปล่า ถ้าเป็นเหรียญในกลุ่มเนี้ย <coughs> ส่งเป็นคลิปสั้นๆมานะครับ หมุนมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่อง ทำใบรับประกัน ซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ คนที่ให้ทำใบรับประกันก็คือมิจฉาชีพนะครับ มาหลอกเอาเงินท่านนะครับ ใครที่บอกว่า จะซื้อเหรียญหลักหมื่นหลักแสนหลักพัน แต่ว่าทำใบรับประกันก่อน ห้าร้อย หกร้อย ไม่ต้องทำนะครับ บล็อกไปเลยไม่ต้องคุยนะครับ เพราะว่าการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ มีแบบนี้ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ราคาพอใจอยากขายก็ส่งมาขายได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ